ดีครับผมพบกับรายการป่านคุงซ่านะครับ วันนี้ก็จะมาเล่นdota2กันนะครับ ไม่รู้ว่าจะเกรียนกันหรือเปล่านะฮะ
ปิดให้
เล่นตัวอะไรดีเอ่ย วันนี้จะเล่นแนว combo กันหรือเปล่านะครับ สืบเป็นตัวอะไรครับผม
แป๊บนึงนะขอดูก่อน sniper ไหม
แล้วแต่วะ
รอดูก่อน
สืบปิดเสียงคนยังไงอะ
มันจะปิดตอนนี้ไม่ได้ต้องไปรอเข้าเกม
เล่นตัวอะไรอย่างดีเนี่ย
เจอดอเรนเจอร์
สืบเล่นตัวอะไรดีวะ
เล่นแท้งเลย
เล่นตัวอะไรดีเอ่ย เอาเล่นตัวนี้ดีกว่าครับผมมานะฮะเรามาเล่นกันเลยนะครับ ก็เดี๋ยว แป๊บนึงนะฮะเดี๋ยวจะต้อง คานเสียงเนาะ
เนี่ยกดตรงเห็นหนังสือข้างบนไหมป่ะ
อ่า
หนังสือข้างบนอะ
อ่าฮะ
ซ้ายอะ แล้วก็คลิกตรงข้างๆหนังสืออะ ที่เป็นแถบอะ
อ่าฮะ
แล้วก็ไล่ปิดลำโพงอะมันจะมีรูปลำโพงอยู่อะไล่ปิดมันให้หมดเลย
มันชื่อโอเคโอเค
ค่อยเอาเคลียร์
โอเค เสิร์ฟเล่นเลยล่างเหรอ
อือฮึ
นะฮะก็ปรับเป็นภาษาไทยแล้วนะฮะก็ skill แรกกระแทก ยูซ่านี่อัพอะไรนะเสิร์ฟ ฮะ
ฮะ
ยูซ่านี่อัพอะไร
อัพท่าสามก่อน
สามก่อนนะ โอเค เสิร์ฟในเกมมันนี่เสียงกูพูดปะเนี่ย
ไม่ยินเอ้ยไม่ยิน
ดีแต่ในที่กู cast ใช่ไหม
เอามอนดิจะทำไม เดี๋ยวก็โดนดอเรนเจอร์
โอเคโอเคนี่ตัวอะไรวะ
เวลสองก็อัพท่าสอง
โอเค ถ้าหนึ่งนี่คือตันใช่ไหม
อ่า
บวกได้ไหมบวกได้ไหมบวกได้ไหม
ไม่ โอ้จะตายแล้วเลย
15 ทีแล้วบอกนะเสิร์ฟ
อืมก็ดูข้างบนดีมันมีอยู่
เออว่ะ เราก็จะไม่ตัดกันเลยนะครับเราก็จะถ่ายกันไปเรื่อยๆเลยนะ
โอ้โดนอีกแล้วทำไมต้องต่อหัว เวลสี่ถึงจะอัพท่าแรกอ่ะ
โอเค
Seek the foe. Set upon them.
เดี๋ยว ถ่ายดอท2เสร็จก็เดี๋ยว ถ้าลงคลิปเสร็จก็ถ้ามีใครดูเยอะก็จะไปถ่ายวอซีกันนะครับผมนะ
Tracks of intruders.
ใช่ไหมสืบ
อือฮึ โอ้โดนอีกแล้ว
จัดสักดอกจัดสักดอก
Fiercely now.
ระวังดอระวังดอ
Right.
สืบไมค์กูดังเปล่า
ดัง
The enemy is near.
แอคมันออกของอะไรมันอึดอึดยังไงวะ
Join with
มันไส้
ว่าเดี๋ยวมึงก็ตายอะระวังอ่ะ อันนี้ก็ของเพื่อนผมนะฮะชื่อเสือบนะฮะ สืบก็ออกอะไรมามาครับ
หวาด
The enemy is near.
แค่นี้
ดูดิ อืม
งานนี้คือของคุณเสือบนะครับ
Yes.
ใครไม่ดูทันก็ขอโทษด้วยนะฮะ ถ้าแหลกยังไงก็บอกด้วยนะครับ
Dormant power stir. Move it. Yes. Go to.
เพียไม่หิวโดดไว้อะไอเป็ด
โอ้โห
Against all strife.
ไกลจังวะ
มึงคิดว่าแอคเล่นเป็นบ่
เป็นมั้ง เอาเข้าโอ้จะตายแล้วไม่ได้ไม่ได้
Another swatted down.
ทำไมนี่มันพูดเยอะจังเลยวะ
ไม่โดนอีก
For the cubs!
อืมพูดเลย
ไหนๆมันพูดอยู่อะรู้ก็รู้เถอะ
We will. Set upon them. Yes, indeed. Who calls me?
คงคิดว่าทำไมผมถึงถ่ายแค่15นาทีหรือ20นาทีนะครับ
ไม่เอามา
เพราะว่าถ้าถ่ายเยอะอย่างเงี้ยฮะมันจะลงแล้วก็จะ
เอา
ลงนานนะ
Yes.
ถ่ายเป็น part ดีกว่าลงง่าย
ใครเล่นไก่วะ
Tracks of intruders.
ตอนนี้ก็ฆ่าไปแล้วกันเยอะเลยนะครับผม ตอนนี้ก็2-1นะแต้มเสียเราเสียมา
Seek the foe.
เท่ากันนะ แต้มนะฮะ
For the forest. The earth moves under.
Join with me.
แต่มาเสียนี้ตอนนี้ก็เท่ากันเมื่อก่อนตอนเราแรกก็ตอนนี้ก็โดนกดอย่างหนักเลยเนาะเลนแต่เลนกลางคงจะได้ฟรี
Fangs bared. Onward.
โอ้โหแล้วดูเพื่อนจะตายแล้วแย่งนกไปอีก เซ็ง
ซื้อโอเลือดเหรอ
We fight
ซื้อโอเลือดเหรอเสิร์ฟ
อุ้ย
อ่ะเอากิ่งไม้กูไปแทน
มันใช้ไม่ได้
เอาไม่ได้เหรอ
มึงต้องกดให้กูอะ
เอาไปเลยอ่ะเลือดกูให้ เป็นไงเฟรลี่ป่ะ เสิร์ฟเพื่อนจะตายเลยเพื่อน ไอ้ป้อมแกแตกแล้ววะ
แตกปล่อยแตกไปดีละจะได้ไม่เป็นภาระ
ดีนายได้ป่าวะ
Trinkets. Oh, yes.
ยังไม่ได้ เอาจัดแอคเลยไหม
กูล่ะ
Set upon them.
ชิบหายมาน้าไม่พอโทษที
เอ้ยตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้
I'm under attack.
ดีอะเนอะมาน้าไม่พอ
จะพอปะล่ะ
ไม่พอโทษลืมดูว่าไม่พอ
Right.
กินแรกก็ดีนะ รอแป๊บนึง
เอาตัวนี้นะเอาตัวนี้นะตัวเรนเจอร์
Now.
พอยังพอยัง
เอาละ
Seek the foe.
บวกเลยบวกเลยอย่าหนีอย่าหนี
As the enemy is near.
มึงไงตาย
เสิร์ฟได้หนึ่งตัว
We will.
อืม ก็ได้คนละตัว
ตอนนี้ก็ได้ไปแล้วนะฮะคนละตัวนะครับ จะพาเซียนหรือพาเจ๊งเนี่ยก็ดูกันอีกทีนึงนะครับ
เบียร์
ตอนนี้ก็เวลาผ่านไปจะแล้ว7 นาทีนะ
จะมอร์ฟิงนะ มืดมืดมืดจังวะ
Yes.
เป็นกลางรู้สึก
ไม่บอกว่ามิสซิ่งนะโอ้กาก
นี่เราจะดูไอเทมของทุกตัวนะฮะ Your must message
Face and tremble.
ทำไมเงินแต่ละคนไม่ทำมันธรรมดาเลยวะ
ปล่อยตะแกรงไปไม่ไหววะ
เสิร์ฟต้องไปซื้อตีนสปีดเหรอไม่ซื้อตีน3-4เหรอ
อืมจะออก
ซื้อตีน
อ๋อของมึงอ่ะตีนสปีดของมึงตีนสปีด แล้วมึงก็รีบออกอันนั้นเลยดูเลือดใหญ่เลย นะ
โอเค
รีบออกดูเลือดใหญ่แล้วก็ไปอยู่โลชัน
ดูเลือดใหญ่ว่าดูเลือดกลางวะ
ดูเลือดกลางเนี่ยแต่ เออดูเลือดกลางนี่หว่าพูดผิดพูดผิด
Yes, an order of magnitude. Tremble, we fight as one.
อร่อย
Oh my.
อ
Seek it and take it. Missing bottom.
โอ้มาอีกแล้วอุตส่าห์บอกว่า หาย
Here I come. Down.
กูขอคลิปอ้าว
Interloper!
บอกว่าบอกว่าบอกว่า
ไม่ขอได้รองเท้ารีมานาน
Against all strife.
ตอนนี้จะได้แล้วเนี่ยรอไปซื้ออยู่เนี่ย
Who calls me?
โอ้ยแอค นี่
Seek it and take it.
รอมานานหมดแล้วนะ เดี๋ยวก็รู้อ่ะ
Feel the earth move.
โอ้โหเออเชเกอร์เอ้ย
Tracks of intruders.
ใช่วะ สุด
Let them see our teeth.
อร่อย
Yes, indeed. Gold and sweet. Yes.
หมูอร่อยเออ
ระวังข้างหลัง
Ah, let's roll.
มา
That's better.
มึงบอกก่อนเลยมา
เลย
Fangs bared. Not yet.
ท่าแรก
ไม่ทันว่ะ
มันเรื่อยอยู่ไง ไม่เป็นไรไม่เป็นไร โอ้ยอีอย่างมี double damage เลย
อยากเว้ยอยากเว้ย
I hear the spirits calling me.
มึงฟาร์มไปเลยฟาร์ม
Join with me. Go to.
เชี่ยประวัติวะ
นี่สตันนี้เลยมันบอกอ่ะ
มันไม่ขึ้นมาหน่อย ไอ้เหี้ย
อร่อย นี่ก็จะเห็นว่าใครเบื่อก็เดี๋ยวฟังเปิดเพลงให้ฟังนะครับเพลงเบา
ตายเรียบร้อย
You feel that? Let the earth
ว่าเลยวะ ปานมึงฟาร์มเนี่ยมันเลย
Onward. Missing top.
ตอนนี้ระวังดอนเรนเจอร์กับแอคหน่อย
Let's shake things up.
เออเราไปตามเลย
Let's roll.
กดเพลงได้แล้วฮะ อ้าวกูตายเหรอ
อืม
เฟล
เปิดแกงบ้างก็ดีนะไอ้ชีวิตมัวแต่ฟาร์ม พอได้ชาโดว์เบดแล้ว ฟาร์มมาเรื่อยล่างเลยป่ะ
สักครู่เราตังซื้อของก่อน โอเคปิดเพลงให้แล้วนะเบาๆฟังไปด้วยนะถ้าเครียด
เออเฮียตายแล้วไอ้สัส
ดอทก็ฟังเพลงขำๆไปก็ได้นะ
เชียชีวิตแม่งโอ้โหดูของมันดิ ของมึงอย่างดียังไม่ฟาร์มสักอย่าง ไม่ช่วยเพื่อนเลย
ตีอย่างรัวๆ
มึงไปตีแอ๊กหาพ่อมึงเหรอไอ้สัตว์โง่ มามา
แทงเว้ยเพื่อน
ซื้อซื้อ ก็อย่างดี
ก็เป็นคนหาเล่นใหม่เนาะ ได้กักไงก็ขอโทษด้วยนะกันนะครับ ฟังเพลงไปนะฮะสำหรับคนที่เงียบๆเนาะชอบฟังเพลง แต่การนี้ก็ให้ฟังเพลงด้วยนะ ไม่ใช่เล่นเกมอย่างเดียวนะ
โยนอยู่วะ โอ้ยชีวิตมันเหี้ย
บางใครที่อยากจะ add เพื่อนก็ add ได้นะ เดี๋ยวส่งรูปเดี๋ยว add เดี๋ยว เราชื่อให้ dota2นะสำหรับคนที่อยากเล่นนะโหลดกันได้เลย ฟรีใช่ไหมสืบ
อ่าฮะ
ฟรีใน Steam นะฮะ สนใจก็ไปกันลองเล่นกันได้นะ
ไอ้เหี้ยมอร์ฟิงโหดสัตว์อะ
ฮะยังมีคนอยากฟังเพลงร็อกเลยเหรอ เดี๋ยวเปิดเพลงร็อกให้ เอาเพลงแบบโหดๆนะ
บาทระวังนะไอ้สัตว์
แล้วเดิมมันจะตีเปล่าวะ เห็นเมื่อกี้มอร์ฟินอยู่เฉยไปตี
ไอ้เชอร์มินแม่งโอ้ โอ้มันเล่นสายดันป้อมเลยนี่ว่ายัดเป็ด คุยไปยังไงเนี่ย
เพลงร็อกเพลงอะไรดีนะ อ่ะผมไม่ก็อยากขอฟังเพลงร็อก จัดเลยครับผม กดดังไม่ได้นะเดี๋ยว ไม่ได้ยินเสียงเกมนะ มา นี่ก็นาที17แล้วนะ เดี๋ยวอัด อีก3นาทีละอีก
ไปเอาโรชาเลยไป
5 8นาทีเนาะเดี๋ยวพอละ
ปานเอาโรชาเลย
ถ้าพูดขอไป10ก่อน
โหจะรีบไปทำไมวะ ไอ้เชี่ยเกือบ
ไปเอาชาแล้วไปเอาชาแล้ว
โอเคเกือบตาย
เสิร์ฟเวลาเอาชานี่มัน ต้องกด skill หนึ่งป่ะวะ
กดสองอย่างเดียวอะกดสองดิ กดสองกับอันตีอะ โอ้โห ซุนนี่ก็อันตีได้อันตีดี
ไม่มีคนตายทันทีอะ ใส่โหดใส่โหด เฮ็ด ตาย อ่ะกูเกิดใหม่ ชิง
ชิงดิชิงดิ
อะไรรอสายโหด
มึงเจอดอลเลนเจอร์ทีเดียวตายเลยนะ
เฮ้ยสีฟ้าสีฟ้าเฮ้ย
เฮ้ยเฮียระวัง กูไปช่วยละ ใจเย็นกำลังเข้าเลย
เป็นมันมาก
ตอนนั้นมึงเอาตัวมันติดกูทำไมเนี่ย
อ่ะ อีก5 ทีแล้วกัน
ทำไมอีกแค่ทีทำไม
เดี๋ยวหยุดจะหยุดเดี๋ยวต่อเป็น part หนึ่ง
โอ้โหดูไอเชมิดมันฟาร์มจนโอ้โหดูตังค์มันดิ แล้วคือไม่มาช่วยเพื่อนไง ไอ้สีม่วงๆอ่ะ
มันจะซื้อบ้านไหม
โอ้ คือสตันเขาควรจะอัพไปแล้วไง
ใคร
ไอเชอร์มิดอะ แต่ไม่อัพมีอยู่อันเดียวทำอะไรเขาได้บ้าง เอาไม่รู้ไหมมีอะไร มีบิงอยู่
กลาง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  เฮ้ยล่างล่าง
วนดิ
เออบนบน โอ้โหมึง
ติดตันอีก หมุนได้หมุนไป
เอาไอ้ต่อวะเสิร์ฟ เสิร์ฟเอาไอ้ต่อวะออกอะไรออกอะไรต่อออกอะไรต่อ
ฮะ ออกอะไรเดีย
อย่าบอกว่าออกจากเกมนะมึงเลยแบบ
เฟงเฮียฉายมาได้ไหม เอ้ยออกเฮิร์ตออกเฮิร์ตเก็บตังค์ออกหัวใจเทียม เก็บตังค์ออกหัวใจเทียมเลย รู้จักไหมเนี่ยอันไหนหัวใจเทียมอะ
เดี๋ยวเราดิ
ไม่มึงก็ออก Shadow Blade ไม่ก็บิงอะ ออก Shadow Blade มาก่อนไหม Shadow Blade มันหนีง่ายกว่า
ก็แบบคืออะไรวะ
ไอ้ดาบล่องหนอะที่มันดำๆที่ไอ้ชมิดมันออกอะที่ไอ้ม่วงๆมันออกอะ
เห็นไรละ
เออมึงจะได้ล่องหนไปตบเขาแล้วส่วนกูบิงไปตันแล้วมึงก็ล่องหนไปตบเขา
นี่นาที22นะฮะ สกอร์อยู่22กับ14นะ
เราเรนเจอร์ไหม ไอ้เหี้ยมี Shadow Blade แล้ว แต่ไม่เป็นไร ยังยืนยันที่จะเอา โอ้วะ ก็ยังได้อยู่
โอเคมีตังค์ออกของละ
น่าไหว เฮียอัคชมิดแม่งมึงสายฟ้ามันเนี่ยไอ้ม่วงๆเนี่ย ฟาร์มอยู่ไหนวะ เออเนี่ยได้ชาโดว์เบลแล้วเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมระวังนะเว้ยระวังนะ ตัวปลอมตัวปลอมอย่าไปหนี
มันออกม็อกมาบอกว่า แรงชิบหาย
เฮียไปช่วยไอชมิดเลย ไปเลยไปช่วยไอชมิดเลย ไอซุดอะไอซุดเนี่ย เรียบร้อยครับจังหวะนี้